เนี่ย เนี่ยครับผม นะ เล่นหน่อใหญ่เลยครับ นะครับผม เนี่ย ก็อยู่ด้านหน้านี่นะครับผม นะ กอไผ่ที่มันอยู่ใกล้ตามริมธารนะครับผม ไม่ต้องสืบนะครับหน่อนี้ เนี่ย โอ้โหเปื้อน โคลนนะครับ เช็ดหน่อย ครับผมวันนี้ผมก็ต้อง กลับบ้านก่อนนะครับผมขับรถออกมาแต่ป่านะครับผมนะถึงเส้นทางใหญ่แล้วครับ นี่นะครับผม
คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความรู้เพื่อความบันเทิง เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีห้ามลอกเลียนแบบ ถ้าเด็กจะดูจูงแขนพ่อแม่มาดูด้วย โปรดใช้จักรยานในการรับชมค่ะ
โอ้โห วันนี้ผมเข้าป่าครับผม หาอะไรกินแนวกินครับผมอย่างเช่นหน่อไม้นะครับผม นะ ถ้าจะเข้าป่าล่าสัตว์นะครับผมก็ต้องนอนค้างคืนครับ นะ ซึ่งวันนี้ผมมาคนเดียวครับ นะโอ้หน่อไม้หมดเลยนะครับผมกอนั้น นะคงจะมาหาหน่อไม้นะครับผม โอ้โห ตรงนี้เป็นลำธารครับผม วันนี้มาหาหน่อไม้คงจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะ เดี๋ยว คอยติดตามดูครับผมนะ ผมจะข้ามได้หรือเปล่าเนี่ย มันมีไม้ข้ามนะครับตัวผมหนัก ไม้มันลำเดียวนะครับไม่สองลำ ลื่น ตรงนี้แถวนี้เขาไปหาหน่อไม้กันเยอะนะครับผม นะ เป็นเขต โอ้กระรอก โอ้ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะครับ นะ จับไม่ทันครับขออภัยด้วย จับไม่ทัน หน่อไม้เขาหาหมดแล้ว นี่นะครับผม อีกหนึ่งหน่อครับ โอ้โห โอ้โห นะครับหนึ่งหน่อ ได้แล้วครับ นะ สักครู่นะครับ นะ มันอยู่ติดทาง พอดีนะครับผม ขอเอาหน่อไม้ใส่ถุงไว้ก่อนนะครับผม นะ มาคนเดียวครับก็ถือกล้องก็ลำบากหน่อยนะครับผมวันนี้ อือหือ ห้อยเขาหาหมดเลยนะครับผม ต้น ถ้าเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่านะ ไม่เอา ตรงนี้เป็นทางเดินขึ้นไปนะครับดูสิครับผม นะ เดี๋ยวเดินไปก่อนนะครับผม สักครู่ ต้องปีนขึ้นไปดูครับไม่รู้ว่า จะไกลหรือเปล่าขึ้นได้ไหมครับเนี่ย โอ้โหเขาหาหน่อไม้จนหมดแล้วครับเนี่ย อือหือเดี๋ยวให้ดูเบื้องหน้าครับผม หน่อไม้เขาคงหาหมดแน่นอนเลยเนี่ยดูสิครับ โอ้โหมาช้าเกินไปครับผม นะ อ๋อสงสัยตอนเช้านะ ฮะ หน่อใหญ่นั้นเอาเปล่าเนี่ย หน่อใหญ่ครับผม นะ ครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ยครับผม นะ เล่นหน่อใหญ่เลยครับ นะครับผม ได้ เหนื่อยมากเดี๋ยว วันนี้หมานหมานครับผมหมานจริงๆนู่นอยู่ข้างในนู่นเอาไม่ได้ครับผม นะ เอาไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนครับ นะครับผม เดี๋ยวเปิดกระเป๋าก่อนนะครับ นะ โอเค ท้ายกระเป๋าครับสักครู่นะครับ อาจจะรักเลยหน่อยนะครับผม นะ มาคนเดียวไม่มีใครถือกล้องให้ครับผม โอเค โอเคนะครับ อื้อหือ ครับผมก็ได้พอสมมาสมควร นะครับนะวันนี้คงไม่ยากนะครับที่เรา อ่าจะหาแนวกินนะครับผม ก็พอกินแล้ว <laughs> เหนื่อยมากครับผม นะ วันนี้ก็มาอัปโหลดนะครับเกี่ยวกับ อ่าการทำมาหากิน นะครับ ชีวิตประจำวันของผมนะครับผม นะ ซึ่ง ช่วงนี้ก็ฤดูหน่อไม้นะครับผม ฤดูหน่อไม้ หาหน่อไม้นะครับผมผมก็เลยเข้าป่า หาแนวกินครับผมวันนี้ ก็มาอัปโหลดเป็นคลิปสั้นๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม นะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ ถ้าท่านผู้ชมเข้ามา สัมผัสบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศในป่า ในป่าลึกนะครับ นะ โอ้โห แต่ยังไม่เข้าถึงลึกขนาดไหนนะครับผมก็ยังมีคนหาหน่อไม้ไปล่วงหน้าก่อนเรา นะครับ นะ ซึ่งเราก็ต้อง อ่า บังเอิญนะครับฟุกนะครับผม เดี๋ยวให้ดูกอข้างหน้านะครับผมนะผมเห็นกอข้างหน้าอีกครับ เนี่ย กออยู่ด้านหน้านี่นะครับผม นะ กอไผ่ที่มันอยู่ใกล้ตามริมธารนะครับผม ไม่ต้องสืบนะครับหน่อนี้ เนี่ย โอ้โหเปื้อน โคลนนะครับ เช็ดหน่อย นะ หมานหมานหมาน ขอเอาหน่อไม้ใส่กระเป๋าก่อนนะครับผม นะ โอ้หนักมากเลย หนักมากครับผมนะ ต้องขออภัยด้วยครับไม่มีคนถือกล้องนะครับ ทำให้ไม่เห็น อ่า การทำมาหากินของผม นะครับ ครับผมวันนี้ผมก็ต้องอ่าอัปโหลดคลิปสั้นๆเป็นเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็อัปโหลดมาให้ดูนะครับเป็นวิถีชีวิตการทำมาหากินของผมนะครับวันนี้ผมก็หาหน่อไม้ได้เยอะเลยนะครับผม นะโอ้โหเดี๋ยวให้ดูครับผมเยอะมากเลย หน่อเบิ่มเริ่มนะครับดูนี่นะครับผมหน่อเบิ่มเริ่มเลย นะครับผม นะ <coughs> นะครับ โอ้โหเยอะจริงๆครับหนักครับวันนี้ต้องกลับบ้านก่อนนะครับผม นะ อึบอึบ หน่อใหญ่มากครับผม นะ เอาละครับผมก็ช่องคน อ๊อบ channel นะครับก็ต้องขอตัวจากลากันไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็มาอัปโหลดวิถีชีวิตการทำมาหากินให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมนะในบรรยากาศอยู่ใน ป่านะครับผมนะหาหน่อไม้หาแนวกินนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมนะชอบวิถีชีวิตการทำมาหากินหรืออ่าชอบแบบสไตล์แบบทำมาหากินในป่าอย่างนี้ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับคราวหน้าผมจะได้อ่าอัปโหลดคลิปลงเกี่ยวกับการทำมาหากินในป่านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมน่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในช่อง อ๊อบ Channel นะครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง อ๊อบ Channel ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับผม ขากลับนะครับผมโคตรเหนื่อยเลยครับผม เดินขึ้นบน ข้ามเขาหนึ่งลูกนะครับโอ้โห ใกล้จะถึงแล้วครับผม รถเรามอเตอร์ไซค์เราจอดไว้ด้านหน้านี่เองนะครับผม น่าเห็นแล้วครับเห็นไหมครับ เห็นรถเราแล้ว เห็นไหมครับรถของเราจอดอยู่นี่เอง ไปก่อนนะครับ ถึงรถแล้วก็ค่อยยังชั่วนะครับผมนะ ต่อไปก็ขับออกไปถนนใหญ่นะครับนะปิกบ้านกันนะครับผม นะ โอ้ยเดี๋ยว สักครู่ ก่อนปิกบ้านนะครับผม ฮะ หน่อน้อยอยู่นะ โอ้โห นี่นะครับผม นะ อืม นั่นอีกหน่อแต่มันเล็กเกินสั้นเกิน นะครับ ถึงรถแล้ว ขาไปแล้ว ขาไปเห็นก้อนเนี้ย ไม่เห็นนะครับผมไม่เห็นหน่อมัน ขากลับมาเห็น แม่ ถึงรถมอเตอร์ไซค์ของเราแล้วครับผม นะ นะ หน่อนี้ ชับ พอกินแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ดูเวลาก็สักบ่ายๆสามแล้วนะครับผม ผมก็ต้องขับรถกลับบ้านก่อนนะครับกว่าจะถึงบ้านก็ อ่าสี่โมงห้าโมงนะครับผม นะ ครับผมวันนี้ผมก็ต้อง กลับบ้านก่อนนะครับผมขับรถออกมาแต่ป่านะครับผมนะถึงเส้นทางใหญ่แล้วครับ นี่นะครับผม นะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็มีอะไรมากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับการทำมาหากินการใช้ชีวิตประจำวันของ อ๊อบ channel นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผม นะโอเคครับ ให้ดูเบื้องหน้าครับผม